สวัสดีครับ ผมวัฒน์ สนอสนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามยิงปืนมณฑลทหารบกที่ 14 จังหวัดชลบุรีนะครับก็วันนี้ผมมีปืนตัวใหม่นะครับก็ พี่ๆคงเห็นข่าวในโซเชียลอะไรกันพอสมควรแล้วล่ะนะครับเป็นปืนที่เข้ามาในส่วนของสวัสดิการกรมการปกครองนะครับมันเป็นปืนทรงSMG นะครับก็คือเป็นปืนหุ่นสงครามนะครับ คือตัวนี้เลยครับนะครับตัวนี้คือ MKE นะครับ MKE AP5M นะครับตัวนี้นะครับเป็นปืน semi-auto นะครับทั่วไปนะครับไม่ได้ปืนกลมือหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเข้ามาในส่วนของสวัสดิการนะครับพี่ๆหลายท่านคิดว่าไอ้ปืนตัวเนี้ย หุ่นแบบเนี้ยมันเป็นปืนสงครามจริงๆมันไม่ใช่นะครับก็คือเป็นปืนที่พลเรือนสามารถครอบครองได้นะครับมันยิงได้ทีละนัดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปืนจากประเทศตุรกีลำกล้องยาว 4.6 นิ้วนะครับน้ำหนักก็ปืนเปล่านะครับประมาณ 2 กิโลกรัม นะครับ เข้ามาขายในสวัสดิการกรมการปกครองนะครับราคาขายอยู่ที่ 97,000 บาทถูกมากครับปืนทรงนี้นะครับปืนทรงนี้ราคา 90,000 กว่าบาทไม่ถึงแสนนะครับเป็นอะไรที่ ต้องมีเลยแหละ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองมายิงให้ดูนะครับลองยิงดูว่าปืนเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ผมติดตั้งสายสะพายมานะครับสายสะพายมีให้มาครบแมกกาซีน2ตัวอยู่ในกล่องเรียบร้อยนะครับโอเคครับ โอเค ลองยิงดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวยิงชุดแรกก่อนนะฮะ ปืนยิงนุ่มมากนะครับที่จะบอกคือยิงนุ่มมากโอเค โอ้โห ยิงแล้วประทับใจครับยิงสนุกนะฮะ หมดครับ โอ้โหยิงแล้วประทับใจมากๆครับพี่เป็นปืนที่ยิงนุ่มยิงง่ายนะครับติดตั้งกับสายสะพายที่ให้มากับตัวปืนเลยนะครับยิงโอเคเลยครับ ต้องมีแล้วครับพี่ๆราคาไม่ถึง แสน 97,000 บาทแมกกาซีน2ตัวนะครับแมกกาซีนตัวนี้นะครับบรรจุได้20นัดนะครับแต่จริงๆมันยาวมากมันยาวมากนะครับพี่ๆไปดูข้างในกันเอาเองนะครับว่ามันมีอะไรเสริมอยู่หรือเปล่านะครับแต่เบื้องต้นที่มากับปืนเนี่ยบรรจุได้20นัด2ตัวนะครับมีอุปกรณ์ทำความสะอาด มีสายสะพาย นะครับ มีรางนะครับรางพิคาทินี่อยู่ด้านบนสำหรับติด กล้องเล็ง พูดง่ายๆคือมีครบอะฮะเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ 97,000 บาทสวัสดิการกรมการปกครองของมันต้องมีแล้วล่ะครับพี่ๆวัฒน์ สน.อ.ส. รับรองนะครับตัวนี้ดีแน่ๆขอบคุณครับ